ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ อันนี้เราใส่เข้าไปเพิ่มค่ะสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แน่นอนว่าใส่เป็นของ Y ตัวนี้สเปคให้เลือกนะก็จะมีเป็น RT AT นะคะ เลือกตามความเหมาะสมของการใช้งานของเราได้เลยนะคะ อย่าง roll bar เป็นของ Hamer ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Night Fury นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมชิฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันก่อนค่ะ คันนี้ค่ะจะเป็นรุ่น Ranger XLS 4 ประตูตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นสีดำด้านนะคะ เราเอาไป wrap ใหม่ทั้งคันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 เทอร์โบนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ เราเอามา wrap สีใหม่นะคะ เป็นสีดำด้านทั้งคันแบบนี้นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ตัวนี้ก็จะให้แสงส่องสว่างเนี่ยจะเป็นแสง LED นั่นเองค่ะ มีไฟวิ่งกลางวันนะคะ ที่จะเป็นรูปตัว C ค่ะ ตัวนี้นะคะใส่ครอบไฟมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสีดำด้านหยอดตัวหนังสือสีแดงคำว่า Ranger ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะสามารถเลือกได้ค่ะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำเงาเป็นสีอื่นนะคะสามารถสั่งทำสีได้ custom ได้เลยค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะคันนี้เราใส่เป็น FORD เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะแน่นอนว่าพี่ๆแฟนฟอร์ดนะคะรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถสั่งทำได้นะคะ เอาเป็นสีอะไรเนี่ยเราสามารถ custom ได้นะคะ ในส่วนของตัวไฟ mini light นะคะ ตัวนี้เลือกได้อีกเช่นกัน จะเอาเป็นแสงสีขาว แสงสีส้ม หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แจ้งโมได้เลย ในรุ่น XLS นะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะคะ แสงธรรมชาติเนี่ยมันมืดลงนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเปิดให้เองอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ อันนี้เราใส่เข้าไปเพิ่มค่ะ เดิมๆรุ่น XLS นะคะ จะไม่ได้มีตัวเซ็นเซอร์มาให้นะ เราไปติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แน่นอนว่าใส่เป็นของ Y ตัวนี้นะคะก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ จะเป็น Y แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นหน้า Victor เป็นหน้า Raptor นะคะ ก็แจ้งโมได้อีกนะคะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าของ Y เนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านนะคะ ถ้าเราอยากได้เป็นสีอื่นนะคะ สามารถสั่งทำสีได้อาจจะต้องใช้เวลาในการทำนานกว่าปกตินิดนึง อาจจะประมาณสัก 3 วันอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการทำสี ด้านข้างของตัวรถนะคะ จะใส่ซุ้มล้อเป็นของ Y ค่ะ ขนาดเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 7-8 นิ้วนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อของ Y นะ ปกตินะคะ ซุ้มล้อของ Ranger นะคะ นิยมใส่กันเนี่ยจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นแบบเรียบแบบหมุดแบบฟันเฟือง หรือว่าใส่เป็นของ Y เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ จะเป็นสีดำด้าน เป็นสีดำเงา หรือเป็นสีแดงก็สามารถสั่งได้ค่ะ ความสูงนะคะจะเป็นความสูงเดิมจากโรงงานเลยนะไม่ได้โหลดไม่ได้ยกนะคะล้อแม็กนะคะจะใส่เป็นขนาด 20 นิ้วค่ะ เป็นของ Oasis นะคะ ตัวนี้ Offset จะอยู่ที่ลบ 24 ค่ะ หน้าปัดจะเป็นสีดำด้านนะคะ ใส่มาคู่กันกับตัวยางของโตโยนะคะ เป็นตัว RT ค่ะโตโยนะคะจะมีสเปคให้เลือกนะก็จะมีเป็น RT AT นะคะ เลือกตามความเหมาะสมของการใช้งานของเราได้เลยนะคะ อย่างตัวยาง RT เนี่ยจะวิ่งทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองได้นะคะ สามารถลุยในถนนลูกรังได้นะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้ามันลูกรังแบบ กันดารมากๆ อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตัวดอกยางของ RT นะคะด้านตรงด้านข้างนะคะ ตรงแก้มตรงนี้นะคะ มันจะเป็นดอก MT นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือน AT นะคะ จะเป็นลูกครึ่งนะคะผสม MT กับ AT นะคะ มันก็เลยมาเป็น RT นะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าอาจจะมีแบบไปเที่ยวบ้างนะคะ แต่ว่าใช้ชีวิตในเมืองด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยใส่เป็น RT ตัวนี้จะอยู่ที่ 275/55 R20 ค่ะ ด้านท้ายของกระบะนะคะ จะใส่ roll bar เป็นของ Hamer ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Night Fury นะคะ ตัวไฟหรี่ด้านข้างที่เป็นคำว่า Hamer ตรงนี้จะมีไฟด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 4 มาให้นะคะสำหรับ roll bar ตัวนี้นะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ใส่ตัวครอบกระบะท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนนี้สามารถเลือกได้ค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นสีแดง เป็นสีอื่นเนี่ยแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านท้ายค่ะ ใส่เข้าไปใหม่นะ จากเดิมเปลี่ยนเป็นของ Hamer ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Nova Series นะคะ จะเป็นรุ่นฮิตเลยนะคะ ขายดีที่สุดนะคะของ Hamer ตัวนี้มีไฟ 2 ป้ายมาให้นะคะ แล้วก็มีไฟถอยนะคะที่เป็น LED ด้วยนะคะ แน่นอนว่าคันนี้นะคะใส่เซ็นเซอร์เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ เดิมจากโรงงานของรุ่น XLS เนี่ยจะไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เราใส่เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ เดิมๆมาจะมีกล้องถอยมาให้นะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เซ็นเซอร์นะคะสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะของรุ่น XLS นะคะจะเป็นหลอดฮาโลเจนปกตินะคะ ถ้าเราอยากได้เป็น LED หรือว่าเป็นไฟแต่งเหมือนกับรุ่นท็อปนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ ภายในของรุ่น XLS นะคะ ตรงคอนโซลนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นสีเทาแลมโบด้วยนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะ หน้าจอคอนโซลกลางค่ะ จะเป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ควบคุมในส่วนของการใช้งานต่างๆ เกี่ยวกับพวกระบบความปลอดภัยกระจกนะคะ ได้ที่หน้าจอนี้ได้เลยสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของการชาร์จแบตชาร์จไฟนะคะ ก็จะมีทั้ง Type C แล้วก็มีทั้งตัว USB นะคะมาให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะในรุ่นนี้ Euro 5นะคะจะมีตัวระบบ Start Stop นะคะมาให้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อบังคับละกันนะคะ ประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ลดมลพิษด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะ หน้าจอการขับขี่ค่ะ จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ จะดูในส่วนของการตั้งทริปต่างๆนะคะ ตั้งค่าต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันพวกนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับพี่ท่านใดนะคะที่สนใจจะออกรถนะคะ เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ก็ดูเป็นราคาประหยัดนะคะ อยากจะเอางบมาแต่งอย่างเงี้ยก็สามารถโทรมาปรึกษาโมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ค่ะ 084 ค่ะ 044 ค่ะ 9294 ค่ะ